I'm having a lesson.
สวัสดีค่ะ หนิงอุบลคนสิรินธรรายงานตัวนะจ๊ะ มื้อนี้ได้หยังมาฝาก ได้แตงถุงบักใหญ่เด้พี่น้อง เฮาสิเอาไปแจกเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เฮาได้มาฟรี เพิ่นให้เฮามา เฮาก็เอาไปแจกต่อ เพราะว่าเฮากินบ่เบิด
ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือเปล่าคะพี่ฝน
เปิดเฝ้าหมู่อยู่ เปิดเฝ้าอันหมู่อีกบ้านหนึ่งอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเสียงเขา เฮาได้แตงมาฟรีเมื่อคืนนี้หนึ่งถุง ได้มาหลายอย่างอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าเอามาถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเก็บไว้ เฮาก็กินบ่เบิด เฮาก็เลยต้องเอาไปแจกเพื่อนบ้าน เพราะว่าบ้านเฮาเฮือนใกล้ๆ กัน เห็นบ่ ข้างหลังก็มีหลังหนึ่งเนาะค่ะ
ไปทำงานกันเด้อนี่
ไปกับไผ
นำหัวหน้าชีวิตนั่นที่ได้
อ๋อ นี่จ้ะ ได้มาถุงหนึ่งบักใหญ่ หน้านี่ผักหลาย ข้างหลังก็เป็นต้นดาวเรือง เก็บไปไหว้พระไปวัดเนาะค่ะเนาะ ได้มาถุงหนึ่งเบ้อเร่อเลย ถ้าเฮาสิกินคนเดียวก็กินบ่เบิด เฮาก็เลยต้องเอาไปแจกเพื่อนบ้านนำเนาะค่ะเนาะ แตงอ่อนๆ เลยพี่น้อง ดู แตงอ่อนๆ อ่อน งามผม เอามือคืองามแท้พี่น้อง แต่มันเถอะเนาะ มือบ่งาม คนงามก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะ เอามาแล้วนะคะ มานางเอกมา มาค่ะ มา มานั่งตรงนี้ก่อน ว้าย อย่าเหยียบโทรศัพท์แม่นะ มาแล้ว ก่อน มานี่ มาทางนี้ก่อน นี่มานั่งนี่ มา มา สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว หน่วยก่อกวนมาแล้ว มาแล้วนะ เห็นบ่ ตาดำๆ น่ะ ตาดำๆ อ๋อ สวัสดีค่ะ เห็นกล้องแล้ว เห็นกล้องแล้ว สวัสดีค่ะแล้ว เดี๋ยวแม่จะจัดแตงก่อนไปแจกเนาะ นี่หล่าค่อยเข้าเนาะ สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ โอ้ย คุณกองไฟพี่น้อง หนาวอยู่ ข้างหลังก็สิเป็นเฮือน เดี๋ยวเอาไปแจกเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ แบ่งๆ กันกิน เพราะว่าเฮากินบ่เบิดแน่นอน เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ลูก อันนอก อ่อนๆ เลยพี่น้อง อ่อน อ่อนดีๆ สดๆ เพิ่งเอามาเมื่อคืนนี้จากตลาดเจริญศรีเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเฮ็ดเป็นถุงจังซี่ เอาไปแจกเพื่อนบ้าน ทางบ้านก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาไปแจก เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกิน โอ้ย แดดส่องตานางเอกนะคะเด้อ อัน กินบ่เบิดเฮาก็แจก ดีกว่ามันเน่ามันเสีย โอ้ย หนอลูกสาว เอาแนวชาร์จแบตแม่ มายุ่มมาย่วยพี่น้องเอ้ย เช้ามา เอาไปแจกเนาะจ้ะเนาะ ไปแจกกัน แบ่งกันกิน ได้มา เพิ่นให้เฮา เฮาก็ไปแบ่งนี่ ถุงแบบนี้ เดี๋ยวไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้นค่ะ แบ่งเฮือนนั่นมื้อ แบ่งเฮือนนี่ บ้านนอกเฮาพี่น้อง เฮาได้มาหลาย เฮาก็เอาไปแบ่งเพิ่น มันเป็นถุงๆ เอาไว้ก็กินบ่เบิด โอ้ย แผนกก่อกวนอีหลี เบิ่งแหน่พี่น้อง อย่าเข้ากล้อง เอาตาดำอะ ให้เพิ่นเข้านำแหน่ ซั่นเพิ่นบ่ยอม อ๋อ อีหล่าจะมัดผมบ่ ไหน ไหน ไหนที่มัดผมหนูอยู่ไหนอะ เอามาให้น้องสิ บ่ยอมเด้นี่ อันที่มัดผมนางล่ะ สีชมพูแหม แล้วแม่เอาไปไว้ไหนแล้วล่ะ นางสิมัดผม อ่ะ นั่งลงก่อนค่ะ นั่งลงก่อน โอ้ย จะแม่นเนาะ อันนี้ก็ยะนาผู้บอกเขามาเพิ่นบ่ให้เข้า <laughs> โอ้ย จะแม่นยากเด้อเนาะพี่น้อง จักหมาจักคน จึ๊บ นี่ไง เออ เห็นแล้ว เห็นอยู่ เห็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
เป็นหนูผู้ชาย
แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ
มันคือนอนเหยียบสบาย
แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีหล่าจะเข้า นี่เบิ่ง งามๆ เด้อพี่น้อง อ่อนๆ อ่อน กินไม่ได้หนูน่ะ เอาเดี๋ยวแม่เอาไปแจก เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ได้หลาย กะสิไปถุงสิละกะสิเอาใส่รถไปแจก บ่ได้ไปขายเด้อพี่น้อง เอาไปแจก เฮาได้มาฟรีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไปแจกเพิ่นกิน เฮาเอาไว้กิน เฮาก็กินบ่เบิด มันก็เหลือ เอาไปแจกหมู่ดีกว่าปล่อยมันเน่าเนาะ แบ่งๆ กันไป เพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆ เด้พี่น้อง เพิ่นก็ให้หนิงมาเรื่อยๆ ผัก พวกผัก เห็นบ่ ตอนนั้นก็ให้ต้นหอม ให้หอมแดง ให้อิหยังซี้ มันก็กินบ่เบิดดอกพี่น้อง เฮาก็เอาไปแจกหมู่ดีกว่าให้ถิ่ม ถ้าถามว่าเป็นหยังคือว่าเอาไปขาย เฮาได้มาฟรี เฮาก็บ่ขายเนาะค่ะเนาะ เฮาได้มาฟรี เฮาก็เอาไปแจกเพิ่น แจกคนที่ เพิ่นก็มี เพิ่นก็มีกว่าหนิง แต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่น ก็คือเราได้มาฟรี การให้บ่จำเป็นว่าเฮามีหรือเฮาบ่มี เฮาก็ให้เพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะ บ้านนี้ก็สิประมาณนั้น ตอนนี้อาจสิห่างหาย ทุกคนก็ถามไถ่มาหลายคนเนาะค่ะเนาะ ว่าสาวหนิงคือเป็นสีมิดๆ สีเงียบๆ เป็นแนวใด ก็ยังคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยังคือเก่า ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงเพื่อนๆ คือเก่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ หนิงก็ยากงานแน่ ยากคือเห็นนี่ล่ะจ้ะ มานุ่งตุงนั่งเนาะค่ะเนาะ ก็ยังคิดฮอดเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ คิดฮอดทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคน ก็ยังฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยังเหมือนเดิม หนิงก็ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกการติดตามใหม่ติดตามเก่าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณกำลังใจข้างหลังบ้านหน้าบ้าน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากมายที่คอยให้กำลังใจหนิงเนาะค่ะเนาะ ที่บอกว่าสู้ๆ เด้อสาวหนิงเนาะจ้ะเนาะ เคิ่งถุงละพี่น้อง ได้หลายถุงเด้อเด้ นี่ไง ไม่ได้ขายค่ะ เอาไปแจก เอาไปแบ่งกันกินค่ะ เอาไปแบ่งกันกินบ้านนอกเฮา เฮือนใกล้เรือนเคียง มีหยังก็แบ่งกันกินได้ ยังแบ่งกันได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ค่อยมีเหมือนสมัยแต่ก่อน สมัยแต่ก่อนนี่เฮาก็แบ่งกันกินได้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะ ซื้อ แต่นี่หนิงได้มาฟรี เขาให้มา หนิงก็ต้องเอาไปแจกต่อ เอาไปแบ่งกันกินเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิเอาไว้คนเดียวมันก็กินบ่เบิดพี่น้อง เฮาก็เอาไปแจกเพิ่นนำ แบ่งกันกิน ในตู้เย็นก็ยังๆ อยู่นะจ๊ะเนาะ มันก็สิเน่า มันก็สิเสีย เฮาเอาไปให้คนกินดีกว่าปล่อยทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้มันเน่า ให้มันเสีย หลายเด้พี่น้อง ได้มาเกือบทุกมื้อ เพิ่นก็สิให้หนิงมาประมาณนี้ล่ะจ้ะ เฮาก็ให้เพิ่นไป แบ่งกันไป กินกันไป งอนแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกสาวงอนแล้ว งอนแล้ว นี่ไง นี่ไง ไอ้นี่เจ้านี่ นี่กะอะไรพี่น้องเอ้ย จัก เดี๋ยวก่อนเด้อ อันนี้ไง มาแม่ใส่ให้มา เอาใส่ไหมคะ เครียดเลยเด้นี่ มาแม่ใส่ให้ มัดผม อึ๊บ อึ๊บ มัดผมแหละ อ่ะ นี่ไง ใส่แล้ว นี่ นี่ มาหันมา <laughs> อัน นี่ไง ใส่แล้ว โอ้ย เย้ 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 ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ บ้านเฮาก็ยังฮ้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันคือสิลายตาแท้สาวหนิงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลาย คิดฮอดพี่ฮอดน้องก็ได้แวะมาทักทายเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่จะไปทำงานเนาะค่ะ ก็สิไปทำงานแล้วก็สิเอาอันนี้แวะไปให้พ่อแม่พี่น้องที่เฮาเฮ็ดแพ็คๆๆ ไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ ไปแจกเพิ่นแบ่งๆ กันกินไป เฮาได้มาฟรี บ่แม่นว่าหนิงซื้อมาเด้อพี่น้อง มีคนให้มา มีคนให้หนิงมา หนิงก็ให้ต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นสิ่งที่ดี เฮามีให้หมู่ หมู่ก็มีให้เฮาเนาะค่ะ หนิงถึงมีทุกมื้อนี้ได้เพราะหยัง หลายคนก็ถามว่า อันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ ยังเป็นเหมือนเดิม หนิงยังเป็นหนิงคนเดิม ยังเป็นหนิงอุบลคนสิรินธร ยังติดตามเพื่อนๆ ยังให้กำลังใจเพื่อนๆ คือจั่งเพื่อนๆ ให้กำลังใจหนิงเสมอมาเนาะค่ะเนาะ หนิงมีทุกวันนี้ได้ ผ่านมาได้ทุกมื้อนี้ เพราะหมู่ เพราะเพื่อน เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังของหนิง หนิงบ่เคยลืมเนาะค่ะเนาะ อาจสิคิดหลายเรื่องหลายราวที่ผ่านๆ มา อุปสรรคมีทุกอย่าง อุปสรรคเขามีไว้ให้พุ่งชน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หนิงอาจจะห่างหายแล้วก็เงียบแหน่จักหน่อยหนึ่ง หน้าที่การงานเราก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะ ครอบครัวเราก็ต้องรับผิดชอบ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเราก็ต้องเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ และอีกช่วงนี้ วันที่ 25 นี่ก็ต้องไปโรงพยาบาล ไปตามนัดเนาะค่ะเนาะ 25 เป็นวันจันทร์ล่ะค่ะ หลังจากนั้นวันที่ 31 หนิงก็ต้องไปหล่อพระไปซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นขอโรงทานมา 7 วัน 7 มื้อเฮ็ดข้าวจี่ แต่หนิงก็ยังบ่ได้ไปคุยกับหมู่เพิ่น เพราะยังบ่มีเวลาว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เฮือนใกล้ๆ กันเนาะจ้ะ ปกติเฮาก็ไปซอยเพิ่นของทุกปีที่มีงานเนาะค่ะเนาะ งานบุญงานหยังที่เพิ่นขอมา เฮาก็พากันไปเฮ็ด ไม่ใช่หนิงทำคนเดียวเด้อค่ะเด้อ เราช่วยๆ กันทำ มีหลายๆ คนออกมาซอย ซอยทั้งแฮง ซอยทั้งปัจจัย ซอยทั้งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอาจจะยุ่งๆ ก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้อง เช้ามาก็มายุ่มมาย่วย นักเรียนแหน่ น้องหมาแหน่ คนแหน่ แม่แหน่ ลูกแหน่ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนิงบ่ได้ห่างหายไปไส ยังอยู่ที่เดิม ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณกำลังใจ หลายๆ กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้หนิงฟันฝ่าอุปสรรค แล้วก็ฟันฝ่ามาจนถึงทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เฮาบ่เอ่ยนามเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่าผู้ใดแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณข้างหลังบ้านที่ซอยหนิงมากมายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็บ่มีหนิง อุบลคนสิรินธร จะพยายามทำให้ดีเนาะค่ะเนาะ จะพยายามทำให้ดี จะพยายามเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนคือเก่า บ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยัง คลิปของเฮาก็คลิปบ้านๆ ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังเลยเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีน้องหมาแหน่ อาจจะมีหนิงมาทักทายเพื่อนๆ แหน่ อาจจะซัมเมอร์ปีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดฝาย เดี๋ยวหนิงสิพาไปถ่ายอยู่ วิวงามพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นฝายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังสูบน้ำ เพิ่นกำลังอันนี้ในริมเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวว่างๆ หนิงจะไปเที่ยวแล้วพาน้องหมาไปย่างให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิจบคลิปนี้ก็ขอบอกว่าคิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ เหนื่อยนั่งพักลุกขึ้นสู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนิง อุบลคนสิรินธร คนเว้าเป็นๆ ปากแปะๆ คนนี้แหน่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ